อ้าวเดี๋ยวพบไปใครท่านเลยดีกว่าพบไปใครท่านดีกว่าน้องน้ำฝนกุลณัฐปรียาวัฒน์ครับ บ้าจี้ไหม
ไม่ค่ะ
บ้าบ้า ไปบ้าจี้เหรอ ว้าไม่หนุกเลยไม่มีอะไร
ลืม
เออมันมีอะไรหน่อยไม่ใช่มาเดินนิ่งๆ
อุ้ยลืม
อ่า ตอนนี้เล่นละครอยู่นะฮะแต่ที่แน่หนังยุกยิกหัวใจหยิกกันโอ้โห
ค่ะ หยิกกัน
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเนี่ย
ยุก เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
ยุกยิกหัวใจหยิกกัน
ขอพูดชื่อเรื่องก่อน
อ่าเอาสิพูดสิ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กที่ไปเรียนเมืองนอกแล้วทีนี้ก็ต้องมีปัญหา
เหรอ
แล้วก็ต้อง
มีปัญหามาถามกันอย่างนี้ใช่ไหม
เออเออมีด้วยเหรอมา
แบบอ่า
อ่า อ่า
อะไรเอ่ยไม่ใช่นี่
อ่า อะไรเอ่ย
อะอะไรมีปัญหาท้ายท้ายท้าย
เฮ้ยเฮ้ยแกพอแล้วเดี๋ยวเขาก็ไล่ฉันออกเอาแกแทนหรอกไปนี่
เดี๋ยวผม พูดชื่อหนังก่อน ยุกยิกหัวใจหยิกกัน
เออ
เพราะพี่เขาสั่งมาให้พูดเยอะ
ไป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 เอออ๋อเป็นเป็นเด็กไปเรียนเมืองนอกอ้าวแล้วมันยุกยิกหัวใจหยิกยัง
ยังยัง
ยัง
ว้า ยัง
ซ้อมไว้ก่อน
ไม่ได้ไปซ้อม เฮ้ย ไปเรียนเดินว้าย
เขาถามผมว่าเหยียบอันไหนผมก็มาอธิบายเขาฟัง
เดี๋ยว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 พักโฆษณาแล้วซ้อม
นี่ ถ้าไม่มีอะไรทำก็สองคนแล้วก็นั่งกรรมฐานไปเลยเถอะ
ว้าว้า วุ่นวายจริงเว้ยนี่ให้เขาเล่าดิเขาจะเล่าหนังเขาแล้วเออ อ้าวเป็นยังไงเป็นยังไงนะ
ก็เรื่องยุกยิกหัวใจหยิกกันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กที่ไปอยู่เมืองนอกนะคะแล้วเขาก็มีปัญหาแล้วเขาต้องแก้ปัญหาด้วยกันแล้วก็
อ่า อ่า อ่า
เป็นเรื่องที่ว่าผู้ใหญ่เออเด็กที่อยู่ห่างจากพ่อแม่เนี่ยจะต้องไปเจออะไรมากมาย
อ๋อ
ไม่มีผู้ใหญ่ดูแล
เช้าแล้วเช้าแล้ว เช้าซะแล้ว
นี่
ตายตาย
ละคร
ละคร
ช่องเจ็ดตอนนี้
เรื่องยามหรือไง
ไม่ใช่ กุหลาบกุหลาบแล้วเล่นเป็นอะไรกุหลาบไรหนามไม่ใช่เล่นเป็นหนามนะ
กุหลาบ เล่นเป็นกุหลาบค่ะ
กุหลาบชื่อกุหลาบ
ไม่ได้ชื่อกุหลาบชื่อมาวลี
มาวรี
อ๋อยังไงก็ตามตอนนี้ก็หนังกำลังเข้าอยู่นะครับยุกยิกหัวใจยิกกันกันสนใจก็ไปดูเลยลงเครือไฟสตาร์นะครับเดี๋ยวประจำที่เลยคุณน้ำฝนคุณแมทครับ
ค่ะ